มาถึงวันนี้แขกรับเชิญของเรานะคะภูมิใจมากๆพี่ไมค์
ครับ
ภิรมย์พรนะคะ ล่าสุดปล่อยเพลงใหม่ลำลิลำไหล ปล่อยมาแค่ 5 วัน
ครับ
ยอดวิวล้านจะแตกแล้วจ้าที่สำคัญพี่ไมค์บอกว่าฟังเพลงนี้ครั้งแรก
นี่
น้ำตาคลอเลยเอ๊ะแต่ที่เรียกพี่ไมค์มาวันนี้เพราะว่าเราสามารถใส่คำว่าโนเกีย3310
ครับ
ลงไปในเพลง
ได้ด้วยเหรอ
เอ้ย
แล้วบังเอิญเราเกิดทันนะ
ทัน
เราทันใช้นะ
แดนเดลมิดเธอทันไหม อย่ามาไม่ทันออฟนิสัย เธอทันอยู่แล้วเธอไปเล่นรถไฟเหาะประมาณ10
เออ
รอบฉันรู้
ถูกไหม
แล้วก็บ้านผีสิง
ฉัน อันนั้นเธอละพูดละเอียดขนาดเนี้ย
โอเคต้อนรับพี่ไมค์ ภิรมย์พรค่ะ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับพี่ไม้
ก่อนที่จะคุยเรื่องเพลง
<laughs> ครับ
ขอคุยเรื่องหลานก่อนนะ
<laughs>
เมื่อสักครู่นี้คุยกันนอกรอบว่า
ครับ
พี่ไมค์กลับมานานหรือยังคะจากแคนาดาอุ้ยกลับมานานแล้วโอ้งี้แสดงว่าได้รอบไปอีกรอบนึงแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
จะไปอีกทีวันไหนคะ
อุ๊ย
วันที่22เดือนธันวาครับ
นี
เอาคริสต์มาสพอดี
่
<laughs> ใช่ครับ
โอ
โอ้
ไปคริสต์มาส้ไปเขาดาวน์ที่นั่นกับ
ย
โอ
เขา
เย
ค่ะ
ตอนนี้หิ
้
้
มะกำลังตกเลยครับ
อุ้ยเห็นว่าน้องวินวินของเราเนี่ยล่าสุดร้องเพลงตามคุณตาแล้วเหรอคะ
ค่ะ
ใช่ครับคือ
เฮ้ยร้องเพลงคุณตาได้แล้ว
ทางย่าๆเขาสอนก็เขาก็จำได้แม่นแล้วก็ทำเป็นหยิบกีตาร์ขึ้นมาร้องแบบตาม
ฮะ
ฮะ
จริงเหรอคะ
จริงครับ
เรามีเสียง
<laughs>
มีคลิปที่หลานหลาน
ครับ อืม
ร้องเพลง
ครับ ใช่ครับ
ไหนขอดูได้ไหมคะ
อ่ะ
อ่ะอันนี้เขา
เนี่ย
เหนื่อยไหม
คนดีพี่พี่ เป็นแฟน พี่พี่เป็นแฟน จบแล้ว
เก่งมากค่ะ
เหนื่อยไหมคนดีมีพี่เป็นแฟน
จบแล้ว
จบแล้ว
เฮ้ยแต่เก่งอ่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เห็นอย่างนี้แล้วเป็นยังไงฮะ
ก็ ดีใจแล้วก็ ปลื้มเพราะว่าเขาเป็นเด็กที่ฉลาดนะฮะก็
อืม
เพิ่งจะขวบกับ8 เดือน
โอ้
ซึ่งแบบว่าเขาเรียนรู้ได้เร็ว
ค่ะ
ฮะ นั่นแหละเขาก็เลยเราเราก็โทรคุยทุกวัน มีวันหนึ่งเขาอาจจะเบื่อเพราะว่าโทรคุยบ่อยไง
หรือเขาแกล้งหรือเปล่า
ค่ะ
โทรไปทีนี้ลูกสาวบอกวินตาตาโทรมา พอได้ยินเสียงแค่นั้นบอกว่าโทรนักหนาวางสายได้แล้วอุ้ย
โอ้
แบบอุ้ย
ขวบกว่านี่นะคะพี่ไม้
ใช่ครับ
อุ้ยพูดเก่งอ่ะ
ครั้งแบบ คือเขาพูดแบบเขาคิดได้ไงอย่างเงี้ย
ช่างเจรจา
นะฮะก็เลยแบบเราก็ แสดงว่าเราโทรบ่อยแล้วเขาคงจะ
ไม่เชื่อหนูไหมไม่ใช่น้องเขาอยากให้คุณตาเนี่ยรีบไปหาเร็ว
รำคาญ
เ
เออมา
ฮะ
ออใช
ๆถูกไหม่
เป็นตัวดีกว่า
ก็นับวันนะครับนับวันเลยเพราะว่า
นี่
คือ เรานี้ก็แบบคือวันไหนที่ไม่ได้โทรเหมือนกับขาดอะไรในชีวิตประจำวันใช่ครับต้องโทรทุกวัน
ใช่ไหมคะ โอ้
อย่างนั้นคือแบบเขาอาจจะตอนนี้กำลังสนนะ
ค่ะ
เล่นคือแบบโทรได้แค่ได้เห็นหน้าแม่เขาบางทีมาก็ตาตาโทรมาคุยกับตานิดนึงเดี๋ยวตาจะน้อยใจมีวันหนึ่งก็พูดมาพอวางสายไปสักพักแม่เขาพาไปช้อปปิ้งเขาเล่าฟังว่าจู่ๆเขาว่า พูดว่า ตาตาจะเสียใจอะไรเงี้ยเขาบอกว่าไม่ได้คุยกับตาตาไง
อ๋อไม่ได้คุยกับตาตาเดี๋ยวตาตาจะเสียใจ
ใช่ก็เขาเล่าลูกสาวเล่าฟังก็เลยแบบ แล้วก็มีวันหนึ่งแม่ก็สอนภาษาอังกฤษพูดอะไรไม่รู้เขาบอกว่า ตอนแรกเขาบอกว่าพูดไม่ได้คือ
อ่าฮะ
เขายังพูดไม่ได้
ค่ะค่ะ
สักพักแล้วแม่ถามไอเดียฟังนะฟังพูดช้าๆเนี่ยเขาก็บอก สักพักเขานิ่งไป
อืม
เขาบอกว่า คิดก่อนอะไรเงี้ยเขา
โอ้ย
อุ๊ย
รู้ได้ไงว่าต้องคิดก่อนว่าจะพูดอะไรถ้าผู้ใหญ่ก็เลยโอ้แล้วเขาเลยว่าเราแล้วทำไมเขารู้จักคิดโต้ตอบ
พูดเหมือนผู้ใหญ่นะ
อืม
ตอนนี้พูดโต้ตอบได้
เนี่ยแหละแคนาดาแค่หน้าปากซอยก็เป็นเหตุตรงนี้นี่แหละ
ตาก็หลงไปสิอย่างเงี้ย
นะ
โอ้ครับต้องยอมรับครับ
เออ เดี๋ยว 22 นี้ได้เจอแล้ว
<chuckles>
ครับ
ครับ
ใช่ไหมคะแต่คุณตาก็ยังแบบว่าทำงานเล่นคอนเสิร์ตไม่พักเหมือนกัน
นะฮะครับ ก็มีบ้างครับนะฮะ
ค่ะแต่ล่าสุดก็คือตอนแรกจะไปขายปลาร้าน้ำปลาร้าแต่กลายเป็นจัดมินิคอนเสิร์ตคือยังไงคะ
ครับ ครับ คือจริงๆแล้วก่อนหน้านี้คือเราไปออกบูธที่นิวยอร์กครับก็ช่วงนั้นก็คือเราพอดีผมทำวีซ่าไว้
ค่ะ
ได้วีซ่า work permit ไว้3 ปีแล้ว
ค่ะ
ได้3 ปีก็เลยว่าเอ้ยถ้างั้นพอไปถึงแล้วไปเจอกลุ่มเพื่อนๆแฟนคลับแล้วก็กลุ่มพี่น้องไทยลาวที่อยู่ที่โน่นคนอีสานบ้านเราก็เลยบอกว่าพี่ไมค์มาคอนเสิร์ตสิไม่ได้เจอนานไม่ได้ฟังเพลงนั้นคิดถึงก็เลยพอดีทางพรรคพวกก็เลยบอกทาง ก็จัดเลยเจ้าภาพมาจัดกันแบบเป็นมินิไม่ได้เป็นคอนเสิร์ตแบบใหญ่ๆเลยใช้ก็เลยมีไปก็มีอยู่4
อะไรแบบขนาดนั้น
โชว์ก็นิดๆหน่อยๆ
โอ้โห
ฮะ
อันนี้คือนิดหน่อยๆ4โชว์
ครับก็ไป
พี่ไมค์เล่นเป็นโชว์ ขนาดไม่ได้เตรียมอะไรนะ
นิดหน่อยนิดหน่อย
โชว์ได้
แต่ว่ามันเป็นบรรยากาศคอนเสิร์ตแบบกันเองครับก็แบบเหมือนกับ
ค่ะ ใกล้ชิดเลยเนาะ
ไปที่ใช่ครับไม่มีอะไรแบบเวทีไม่ต้องใหญ่มากก็แค่เป็น
อันนี้
ค่ะ
ร้านอาหารแบบว่าเนี่ยเขาก็
โหฮะ
มีมาต้อนรับอันนี้อยู่ที่ LA ครับ
เวทีก็ดูเป็นเวทีเลยนะคะพี่ไมค์ค่ะ
ครับใช่ครับฮะ LA
อุ้ยเป็น FC น่ารัก
อ๋อมีป้องมีป้ายม
ครับ
รักกันไหม
ใช่ใช่
า
รักกันไหม
ฮะ
อ๋
เออ
ฮะก็สนุกกับว่าน่ารักมากแล้ว
อ จกข้าวเหนียวเนาะกินส้มตำกัน
นะแล้วก็มีไปที่สุดท้ายที่ฮาวายแล้วพวกที่ฮาวายกลุ่มเพื่อนๆคนลาวก็พาไปที่สวน
ค่ะ
อ่า
เขาทำเป็ดไว้รอแล้วพี่ก็ไปทำลาบเป็ดให้เขากินกันสนุกสนานแบบบรรยากาศเหมือนบ้านเราเลย
อุ๊ย ดีจังเลย
กันเองมาก
ใช่ครับเขาก็เลยว่ามันเป็นความผูกพันที่เรา
เออ
มีกับเพื่อนๆมาต่อเนื่องยาวนานพอไปแล้วมันก็ดีใจทุกคนก็ต้อนรับดี
หายคิดถึงแล้วพี่ไมค์ก็เป็นตัวแทนที่แบบทำให้หายคิดถึงบ้านด้วยแหละ
ครับ
เออ
ครับ
นุ้ยว่าเนาะ
เออ
ก็ไปมอบเสียงเพลงให้ฟังบ้างนะ
ดีจังเลยและอย่างที่บอกพูดถึงหายคิดถึงเพลงใหม่ล่าสุดก็ทำให้หลายๆคนหายคิดถึง
ครับ
ครับ
เพลงนี้ลำลิลำไหลแปลว่าอะไรคะ
ลำลิลำไรภาษาอีสานครับคือย้ำคิดย้ำทำพูด
ค่ะ
อืม
ซ้ำแล้วซ้ำอีกคิดแล้วคิดอีกไม่
ค่ะ
อ่า
รู้จักจบจากสิ้นอะไรเพราะว่ามันเป็นเรื่องของ แต่มันคือใช้ได้หลายสถานการณ์ครับแต่
ค่ะ
ในเพลงนี้คือใช้ในเรื่องของ ความคิด
ครับ
ถึงของอดีตเก่าๆเรื่องราวความผูกพันกับคนรักกับเพื่อนหรืออะไรก็ตามแต่
อ่า
อือฮึ
ผมว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นภาพแห่งความประทับใจความทรงจำซึ่งกันและกัน
ค่ะ อืม
นะ
อ๋อ
เพลงท่อนไหนที่ตั้งแต่ที่พี่ไมค์ฟังปูแล้วอุ๊ยทำให้น้ำตาซึมได้
คือจริงๆแล้วขึ้นมามันก็ intro ขึ้นมาแล้วแบบก็มันก็ นึกถึงบรรยากาศเก่าๆเลยเดี๋ยวพอท่อนฮุกเข้าไปก็
ภาพมันก็ย้อนเลยเนาะ
มันก็เลยยิ่งทำให้เราโอ้โหมันเป็นเรื่องราวที่เราผ่านมาในยุคนั้นเรา แล้วก็พอพูดถึงเรื่องของโนเกีย3310เราเองเมื่อก่อนผมเคยใช้เนี่ยมันมีสายรัดตรงข้อแขนด้วยนะ
เนี่ย อ๋อใช่
แล้วผมใส่เมื่อก่อนออกกำลังกายเนี่ยเอาไว้ตรงนี้เลยเดินวิ่งเนี่ย
เอ้ยต้องรัดนี่
เท่เนาะ
ใช่รัดตรง
ใครรัดยิ่งเท่
เท่เท่
เนี้ยฮะ แล้วก็พอโทรศัพท์มาก็จับมาพูดได้เลยแล้วก็
เออ
เสียบไปที่เดิมมันก็แบบ
เตอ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 นี
ลำลิลำลิ
เนี่ย
่
ลำไรกันใหญ่เลยนะ
ฮะ
เออมันทำให้เรานึกถึงแบบแม้แต่บางทีข้าวของเครื่อง
นั่น
นี่
ใช้เพลงบางเพลงมันทำให้เราบางทีเรานึกถึงคนบางคน
ใช่ครับนะฮะ
ในวันนั้นด้วย
ในเพลงเนอะในวันนั้นในความทรงจำของเราเน
ครับ
ตัวเราในวันนั้นเนาะ
อะพี่แจ๊คเนอะ
ครับ
เออเราก็มีแบบแดนเดลมิดด้วยอ่ะ
เคยไปด้วยครับตอนนั้นนะ ครับ
ก็คืออันนี้คือพี่ไม้มีส่วนแบบที่แบบช่วยกันคิดไหมว่าเอ้ย แล้วเป็นอันนี้ที่มันไม่มีแล้วอย่างเงี้ย
ไม่มีแล้วครับแดนในไม่ทุกวันนี้ครับก็เมื่อก่อนไปก็เคยไปนั่งเรือไวกิ้งแล้วก็นั่งจนอ้วกนะครับคือมันเวียนหัวพูดตรงๆเลยแบบว่าโอ้โหแบบสมัยนั้นคือแบบเขาคิดเก่งแต่ก่อนหน้านี้ก็คือคุยกับทางอาจารย์ต๊ะเขาบอกว่าคือเคยส่งเพลงเป็น
เออเออเออ
reference ไปให้ฟังเป็นเพลงฝรั่งที่นักร้องคนนี้เป็นอายุมากแล้วเขาไปร้องในอเมริกาก็เทเลน
ค่ะ
มันเป็นเรื่องราวของชีวิตของเขาที่เล่ามาว่าสมัยก่อนที่เขาอยู่ครอบครัวเขามีพร้อมทุกอย่าง มีครอบครัวมีลูกมี ความสมบูรณ์แบบแต่สุดท้ายวันหนึ่งเขากลับกลายเป็นคนไร้บ้านอะไรเงี้ยซึ่งชีวิตเขามันก็
อืม
เขามาร้องความหมายคือ เราก็ฟังแบบจนพิธีกรทุกคนคนดูเองร้องไห้ตามอ่ะก็เลยอยากได้เพลงแนวเนี้ยก็แบบ
อืมอืม
ให้อาจารย์ตั๊กเขาไปแต่งเขาก็เลยคิดออกมาเป็นคอนเซปต์นี้
อ๋อเป็นเหมือนเล่าเรื่องราวของชีวิตของคนคนหนึ่ง
ใช่ใช่ครับ ครับ
ที่นึกย้อนไปกับชีวิตตัวเองแล้วก็เพลงนี้ก็แน่นอนพี่ไมค์ก็เป็นตัวแทนของความรู้สึกหลายๆคนอยู่แล้วพอฟังแล้วก็รู้สึก
ครับ ใช่ ครับ
นึกย้อนไป
ครับ
ในสมัยนั้นแม้ว่าจะเป็นอดีตอันใกล้ก็ตาม
ใช่
อื
ใช่
ไม่ไกลอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ฮะ
ม
ก็ทำให้หวนคิดได้
ครับ
และวันนี้เดี๋ยวพี่ไมค์จะมาร้องให้เราฟังสดๆตรงนี้ลำนี้ลำไหล
ใช่ครับ
รบกวนด้วย
ครับขอบคุณครับเช่นกันครับ
ค่ะพี่ไมค์ค่ะงั้นเดี๋ยวขออนุญาตเชิญพี่ไมค์เตรียมตัวก่อนละกันนะคะระหว่าง
ครับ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 
ครับ
ที่พี่ไมค์เตรียมตัวจะบอกเลยคุณผู้ชมค่ะสามารถไปชม
ครับ
MV เพลงนี้ลำลิลำไหลได้ที่ YouTube Grammy Gold Official นั่นเองนะคะตอนนี้โอ้ยอดวิวนี้จะทะลุล้านแล้วนะไปชมกันได้นะเป็นเรื่องราวแบบที่ทำให้เราแบบย้อนความทรงจำอ่ะแล้วดูดิถ้าวันวาเลนไทน์เราต้องไง
นี่นี่นี่ น่ารักอ่ะ
เอา
อุ้ย อุ้ย
แต่ว่าเมื่อเธอจากไปไงก็เมื่อเธอจากไปไง
มันมีหลายอารมณ์หลายอารมณ์นะ เออ
มันเป็น symbolic ในการแทนกันวันวาเลนไทน์เราเคยให้ดอกไม้แต่วันนี้เธอจากไปแล้วฉันอาจจะต้องมาส่งเธอด้วยดอกไม้จันทร์อย่างนี้แล้วเวลานี่เธอม.6 อ่ะเราจะจากกันเราต้องเขียนอะไรเขียน friendship ที่เสื้อก็มีไปดู
อ่
เออ
กันได้ส่วนช่วงหน้าเราจะมีร้านอาหารที่ตั้งอยู่กลางป่ามีน้องฟอสบุ๊กรออยู่ด้วยกับ
า
จ้ะ
ใคร
ซีรีส์เรื่องใหม่ล่าสุดนะคะแต่ว่าตอนนี้พี่ไมค์พร้อมแล้วค่ะลำลิลำไลค่ะ
กลุ่มเปิดมือถือเครื่องเก่า ที่เก็บเอาไว้ตั้งแต่ข่าวพุ่น โนเกียรุ่น3310สมัยเฮาบ่ทันเลิกกัน อยากเปิดอ่านข้อความเก่าๆตอนที่เฮายังฮักยังแพงกันให้ใจมันได้อ่านข้อความเหล่านั้น พอให้ใจมีแฮง แนมเบิง รูปที่เฮาถ่ายคู่ อยู่แดนเนรมิต ปานฟ้าลิขิตมันห่างคือเฮา ที่บ่มีงานแต่ง ดวงตะเวนยังขึ้นยังตกทิศเก่าเศร้าแลง มีแต่ชีวิตคนเฮาที่เปลี่ยนแปลงเป็นยังอายยังบอกเข้าใจ เจ้ายังคงเป็นความคิดฮอดอยู่เจ้ายังเป็นความหักของอายอยู่ลาเอ๋ยเจ้าไปอยู่ไส มีบ่นอนจักเทือในใจเจ้า ที่ยังคิดถึงเฮาคือใจ อาย10 ปี20 ปีผ่านไป ก็ยังคงลำลีลำไหล คิดน้ำหักบ่แล้วจากเธอ